นะเนี่ย
โอ๊ย มีอีกเรื่องหนึ่ง มี มีแบบ โอ๊ยเด็ด ๆทั้งนั้นผมอะ
เออ
เอาอีก เอาอีก ชอบ ชอบ ชอบ
นี่นี่นี่คือเรื่องจริงใช่ไหมไม่ใช่นิทาน
เรื่อง เรื่องจริง เรื่องจริง ไม่ใช่นิยาย
แล้วแล้ว
ที่เรา
แล้วแล้วได้ไปเล่าให้ให้แฟนเก่าฟังไหม
ไม่เคยเล่าให้แฟนเก่าฟัง
เขาเพราะเขาบล็อกเบอร์ไปแล้ว
<chuckles> ไม่ติดต่อเลย
<laughs>
เพราะว่าเขา เขาเคยมาขอผมคืนดีอยู่ แต่ผมไม่ไป
เออไม่ง้อนะเออ
คือ เออ คือเขาเป็นคนทิ้งผมไป ผมหาให้ทุกอย่างเลยนะ
ใช่ทิ้งเพราะเรื่องผีแท้
มีทั้งบ้าน มีทั้งโรงงาน ผมสร้างโรงงานให้เขาเลย
ๆใช่
แต่เขาก็ทิ้งผม
เออ
ผมก็แล้วแต่
ทำไมเราไม่เจอกับเขามั่งวะมึงท้าทายอยู่ทุกวันไม่เคยโผล่
คือทีเนี้ย อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผม สมัยผมเรียนมัธยม
อ่าอ่า
สมัยที่ผมเรียนมัธยมอะ
ว่ากด
ลุง ลุงข้างบ้านผมอะเขาจะเลี้ยงวัว อา
อ่าเลี้ยงวัว
เขาก็แบบ เขาก็จะรักวัวเขามาก เขาก็จะออกมาดูวัวเขาทุกวันน่ะ ออกมาดูแบบ แล้วไม่ เขาไม่ดูค ดูเช้านะ เพราะตอนเช้าคือเขาจะไปทำงาน ใช่ไหม เขาก็จะเอาวัวเขาไป ไปผูกไว้กลางนา อย่างเงี้ย อืม แล้วพอตกเย็นเขาก็จะมาเก็บ เก็บวัวไป เก็บวัวเข้าคอก แล้วพอกลางคืนอะเขาก็จะมาดูวัวเขา
อ่า
จะมาเช็ก อยู่ในคอกวัวเขาตลอดเวลาอะ อา ผมก็เลยแบบ มันก็เป็นชีวิตประจำวันของเขาไปแล้วอะ
อ่า
เป็น แล้ววันหนึ่งอะเขาตายเว้ย
ทีนี้ก็เห็นเขาเห็นเห็นวัว
เขาตาย พอเขาตายไปอะ คือ แล้ววันนั้นน่ะผมจะต้องเดินเข้าไปที่ท้ายหมู่บ้าน แล้วคือผมเห็น คือก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนที่จะเห็นแกอะ คือแกตายไปได้
อ่า
สองสาม วันแล้ว ก่อนที่จะเห็นแก คือลูกแก แกฝากลูกแกให้ทำ
อ่า
ผมก็เข้าใจว่าเป็นลูกแก
อืม
คือคือตอนนั้นรู้ใช่ไหมว่ารู้รู้ใช่ไหมว่าแกตายแล้ว
แต่พอผมเรียกชื่อ รู้แล้ว ๆแต่ว่าผม
อ่า
เออ ผมก็คิดว่าเป็นลูกแก ผมก็ไม่ได้ใส่ใจ แต่ผมก็ตะโกนเรียกว่า "เฮ้ย ทำแทนพ่อมึงไง" ผมก็เรียก
เออ
อ่า
ชื่อมันอะนะเออ
โอ้
มัน ก็ไม่มีเสียงคนตอบ ผมก็เลยมองเข้าไป ผมก็ไม่เห็นนะ ผมก็เห็นเป็นเงาตะคุ่ม ๆ ว่าเป็นคน ก็รูปร่างก็พ่อกับลูกก็เหมือนกันน่ะ
เงา
ผมก็คิดว่าเป็นลูกนั่นแหละ
อ่า
ผมก็เลย เออ ตัดสินใจเดินเข้าไปท้ายซอยต่อ เดินไปเรื่อย ๆ แล้วมันมืดมาก ซอยผมมันไม่มีไฟ ทีเนี้ยผมเห็นแสงไฟเว้ย เห็นแสงไฟออกมาจากท้ายซอย คือเป็นมอไซค์ ผมก็เลยอุ่นใจอย่างน้อย คือแบบแสงไฟมอไซค์มันสาดออกมาสว่างทั้งหมด
อ่า
เออ ผมก็เลยเดินเข้าไปต่อเรื่อย ๆ รถมอไซค์คันนั้นมันก็มาจอด จอดข้าง ๆ ผม แล้วก็ถามว่า "แบงค์ ไปไหน ไปส่งเปล่า?" ผมเงียบ ผมตัดสินใจที่จะไม่ตอบและเดินต่อไปทำเป็นไม่ได้ยิน คือไอ้คนที่ถามผมอะ คือคนที่ตายไปนั่นแหละ
อ้าว
อืม
อืม
เออ คือแล้วแกวน แกไม่พอใจแค่นั้น คือแกวนกลับมาอีกรอบเว้ย คือแกออกมาจากท้ายซอยที่เดิมอะ
เฮ้ย
แกออกมาจากท้ายซอยที่เดิม แล้วขับออกมาถามผมด้วยคำถามเดิม ผมวิ่งเลย ผมไม่อยู่แล้ว
อันนี้อันนี้ตอนนั้นคือไม่ได้เมาอะไรไม่ได้สลึมสลืออะไร
ไม่ ๆ ๆๆ ๆ ๆ ไม่ๆ
สติอะไรยังยังพร้อมทุกประการ
ๆ ๆๆเออ ไม่มีเมา ผมไม่กินเหล้า
อืม
เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์เลยเหรอ
แบงค์คนเห็นผีแบงค์เกิดวันอะไร
ฮะ ผมเกิดวันพุธ
เกิดโอ้ยถึงว่า
ครับ
เดือนอะไร
กรกฎา
เออหลอก
ปี
ปีอะไร
ถามวันเกิด
หมา
เออเอาวันที่ด้วย
เออเป็นธรรมดา
จะได้รู้ให้หมด จะได้ไปกด
เดือน
ธรรมดา
Happy Birthday อะไรแบบนั้นเออ
ผมเดือน เจ็ด ปีจอ
เอาก็ยังว่าเป็น
เอ้ย
แบงค์ดูแปลกๆทำไมแบงค์เจอผีบ่อยจังเลยวะ
โอ้โฮ
ทำไมเราไม่เจอเลยวะบ้าน
แค่แค่ลำพังเกิดวันพุธอะมีเซนส์นะ แล้วยัง
อะฮะ
บ้านอยู่ตรงข้ามกับเมรุเผาศพแท้
ปีหมาปีหมาเห็นผี <chuckles>
<chuckles>
ปีจอนี่เห็นผีนะ
ๆบ้านเรา ไม่เจอเลย
ใช่ มีใครจะซาวนาไหม?
เมรุเผาศพอยู่หน้าบ้านแท้ๆยังไม่เคยเจอเลย
เนี่ยผมซาวนาอยู่ข้างบนนะ
เดิน
มีใครจะซาวนาเปล่า อบซาวนาอยู่ข้างบนนะ
เออ
โอ้
ไหนไหนอบซาร่าเป็นยังไงอ๋ออบซาร่า
<chuckles> รมควัน
เออ ลมควันลมควันเออ
คนลมควันคนลมควัน
<chuckles>
โอ้ย